ทีโอที จัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดบริการ TOT IPTV คุ้มครบจบในกล่องเดียวให้กับทั้งลูกค้า
ก็ สวัสดีผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับ
ทีโอที และไม่ใช่ลูกค้าของทีโอที
ก็วันนี้ก็เป็น
โดยสามารถซื้อกล่องรับสัญญาณทีวี
วันที่ทีโอที ได้เปิดจำหน่าย
ทีโอทีไอ พีที
กล่อง IPTV นะครับ
วี Set Top Box แบบไม่ต้องจ่ายรายเดือนในราคาเพียง
ให้กับลูกค้าประชาชนทั่วไป
สามพันห้าร้อย บาท รับประกันกล่อง หนึ่ง ปี รับชมช่องรายการทีวีระดับ เอช ดี รวมถึงช่องทีวีดิจิตอลมากถึง หนึ่งร้อยแปด ช่องรายการ พร้อมชมภาพยนตร์แบบบุฟเฟ่ต์และชมช่องรายการย้อนหลังสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง การจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดในครั้งนี้ เพื่อรองรับกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่ไม่ต้องการจ่ายค่ารายเดือน รวมถึงกลุ่มลูกค้าที่มี Internet อยู่แล้ว อาทิ กลุ่มลูกค้าธุรกิจ เอส เอ็ม อี หอพัก คอนโดมิเนียม โดยเฉพาะผู้ที่พักอาศัยอยู่ในอาคารสูง ที่ไม่สามารถติดจานดาวเทียมได้ การรับชมรายการผ่านกล่อง ไอ พี ที วี จะรับชมได้อย่างมีคุณภาพ ต้องมี Internet ความเร็วสูง ที่ความเร็วตั้งแต่ หก เมกะบิตต่อวินาทีขึ้นไป สามารถรับชมผ่านกล่องรับสัญญาณทีวี ที โอ ที IPTV Set Top Box ผ่านคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต นอกจากนี้ ลูกค้ายังรับชมช่องรายการเพิ่มเติมจาก หนึ่งร้อยแปด ช่อง โดยสมัครแพ็กเกจเสริม ซึ่งมีค่าใช้จ่ายรายเดือน ได้ที่เว็บไซต์ ที โอ ที IPTV มีแพ็กเกจ Choice S Plus บันเทิงได้ทั้งครอบครัว กับช่องสารคดี และศึกฟุตบอลระดับลาลีกา รวม หนึ่งร้อยสามสิบสอง ช่องรายการ เป็น สิบแปด ช่องที่คุณภาพระดับ เอช ดี อัตราค่าบริการ สามร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน และแพ็กเกจ Choice M Plus บันเทิงด้วยภาพยนตร์และหลากหลายวาไรตี้ รวม หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ช่อง เป็น สามสิบสาม ช่องคุณภาพระดับ เอช ดี อัตราค่าบริการ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ผู้สนใจสามารถซื้อ TOT IPTV Set Top Box ได้ที่ศูนย์บริการลูกค้า ทีโอ ที ทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที โอ ที ไอ พี ที วี ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ที โอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ ดับเบิลยู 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 ดอท ที โอ ที อี เซอร์วิส ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ที โอ ที Contact Center โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
โทร ศูนย์สอง ห้าศูนย์ศูนย์